สิงห์ตั๋วนี้หนา หนักประมาณเต้าใดอะ
3
3 ตันเนาะ
ครับ แม่น
แต่ผมใค่ฮู้นี่ จาวหมู่จาวจุมใค่ฮู้ แต่ตังก๋างนี่มันตันหรือว่ามันกวาง
มันกวาง
กวาง
ครับผม
ก็วิธีขึ้นรูปมานี่ก็ขึ้นโครงก่อนกะ
ครับ แม่นครับ ขึ้นโครงก่อน
ตังในเป๋นโครงเหล็ก
ครับ แม่นโครงเหล็ก เหล็กสามหุน เหล็กเส้น
สามหุนเลย
ครับ แม่น สามหุนครับ
เอาขึ้นมาเป๋นโครงของสิงห์เลย
ครับ แม่นครับ
ต๋ามขนาดตี้ต้องก๋าน
ครับ ใช่ครับ
โอ้ ละขอบตังนอกหลังขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วจะใดอะ
ใส่ตาข่าย หุ้มตาข่ายครับ หุ้มตาข่าย แล้วก็เอาปูนป้าย
อ๋อ ครับ ต้องหุ้มตาข่ายหื้อมันได้ฮูปของสิงห์ก่อน
ครับ แม่น
แล้วแต่เอาปูนเข้าป้าย
ครับ แม่น
หนาก่อครับ
ความหนานี่บ่หนา น่าจะประมาณสัก 2 นิ้ว คือต๋อนเฮาป้ายนี่เฮาบาง แล้วต๋อนโบกนี่เฮาหนา เสริมหนาหน่อย อ๋อ ครับ เพราะว่าเฮาจะลดน้ำหนักมัน
ครับ
แต่ส่วนขาเนี่ยเฮาก่อดินจี่ อ๋อ ก่อดินจี่มันตัน ตันลงไปเลย เพราะว่าไอ้ส่วนนี้มันจะฮับน้ำหนักหน่อย
ครับ
ช่วงขานะ
ขาตึงหน้าหลังเลยนะ
ครับ ตึงหน้าตึงหลัง
อ๋อ อันนี้คือมันแตกต่างกับสล่าสมัยเมื่อก่อนครับ บ่าเดี่ยวนี้แตกต่างกั๋นก่อวิธีก๋านทำครับ
สล่าแต่ก่อนนี่เปิ้นจะปั้นตึงตี้
ครับ
คือเปิ้นจะก่อคำฐานเลย แป๋งคำฐานอย่างนั้นเลยครับ
ครับ
ครับ แม่น เปิ้นจะก่อคำฐาน โครงสร้างแป๋งคำฐาน แล้วก็ดินจี่นี่คือเปิ้นจะก่อตันตึงตั๋วเลย
อ๋อ
ครับ แม่น
อันนี้มันจะแตกต่างตรงนี้เนาะ ครับ อันนี้เป๋นเปิ้นฮ้องว่าพัฒนาเนาะ ครับ วิธีก๋านใหม่ ตั๋วนึ่งนี่ ตั๋วนี้อย่างขนาดนี้ราคาประมาณเต้าใดครับ
ราคาคือผมกึ๊ดเม็ดหมื่น เม็ดหมื่น
เม็ดหมื่น อันนี้กี่เม็ดครับ
อันนี้ประมาณ 3 เมตรกว่า
3 เมตรก็ 30,000 ป๋าย
ครับ ประมาณ 30,000 ตกตั๋ว 35,000 คู่ 70,000
รวมก้าขนส่งหมดเรียบร้อย
ขนส่งนี่ตังเจ้าภาพเปิ้นเป๋นคนจัดก๋านให้
อ๋อ ปกติมันก็จะมีปิมของมันอยู่นะครับ หรือว่าแล้วแต่เหมือนกั๋น
โครงสร้างนี่คืองานปั้นเนี่ยมันบ่ต๋ายตั๋วครับ มันเฮาเอาอิสระเนาะ มันเหมือนงานหล่อ งานหล่อนี่คือมันมีปิม เฮาหล่อมันคือมันบล็อกมันอย่างใดคือออกมาอย่างนั้น
อ๋อ
แต่เนี่ยเฮา คือเฮาเน้นธรรมชาติครับ
ครับ
บางต๋นเนี่ยตี้มาเปิ้นใค่ได้สิงห์หน้าตรงนี่เนาะ
ครับ
เฮาก็จะดัดหน้าซื่อหน้าตรงแบบหน้าวัดอะครับ อันนี้มันสิงห์มันเหลวเนาะ
อ๋อ
อันนี้ท่านพระครูเปิ้นใค่ได้สิงห์หน้าแหละ แหละเข้าหากั๋นไอ้กะ
ครับ
เฮาก็เลยปั้น
สองตั๋วนี้แหละเข้าหากั๋น
ครับ แม่น
บางตี้ก็เป๋นสิงห์หน้าตรง
ครับ หน้าตรง
อ๋อ แล้วเฮาสามารถจินตนาการบอกว่า ถ้าเป๋นสิงห์ตี้มันกาบเป๋นหยังก็ได้ กาบเตวดาก็ได้
ครับ แม่นๆ ครับ
อ๋อ
มันเป๋นลูกเล่น
ลูกเล่นนี่นะครับ แล้วแต่ในความต๋ายตั๋วเนาะ
ครับ แม่นครับ
อันนั้นถ้ายิ่งลูกเล่นเยอะก็ราคาก็ไปแหมต๋ามนั้น
ครับ เนาะ แม่นๆ ครับ
อ๋อ แล้วสล่าจื้อหยังครับ
สล่าลิขิต
ลิขิต
ครับผม
อยู่ตี้ไหนครับ
อยู่สันป่าตองครับ บ้านเปียง
บ้านเปียง
ครับ
ฮับ
ฮับงานปั้นสิงห์ ฮับเฉพาะปั้นสิงห์นะครับ แต่งานอื่นนี่ <laughs>
สิงห์อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวครับ
อ๋อ อันนี้ก็ส่งออกทั่วประเทศเลยกะนี่
ก็ครับ ข้ามจังหวัดพ่อง มีพ่องครับ อย่าง
ครับ
ลำปางก็มี ลำปาง ละปูนนะครับ
อ๋อ เบอร์โทรศัพท์ครับ
063 113 5029 ครับ
เรื่องเกี่ยวกับสิงห์ ต้องก๋านสิงห์ขนาดไหนขนาดใด ลูกเล่นอย่างใดโทรไปตี้สล่าลิขิต
ครับ ได้ครับ ครับผม
เบอร์โทร
063 113 5029 ครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเปียง
บ้านเปียง
ครับ อำเภอสันป่าตอง
อ๋อ แล้วไปเฮียนไหนมาครับ
พอดีมันเป๋นก๋านสืบทอดจากป้อนะครับนะ สู่รุ่นลูกเนี่ยครับ
อันแสดงว่าป้อเกยทำมาก่อน
ครับ แม่นครับ เพราะว่าสิงห์กู้หน้าเป๋นของป้อ
อ๋อ
ครับ แม่น สิงห์กู้หน้าของป้อ แล้วก็พอดีท่านพระครูเปิ้นไปเซาะหา พอดีป้อเสียไปละนะครับ
อ๋อ
แต่ผมก็เลยทำต่อ
ครับ
ครับ ท่านพระครูก็เลยหื้อทำต่อครับ จ้าง
อ๋อ ถึงว่า ถึงว่า อันนั้นกู้หน้าเป๋นฝีมือของป้อ
ครับ แม่น
แต่กู้หลังเนี่ยเป๋นฝีมือของลูก
ครับ แม่น
ฝีมือลูก ลูกไม้นี่ซ้ำย่อมดีกว่าป้อเนาะ
ครับ
เนี่ย
ครับ พยายามหื้อมันเทียบเท่ากับป้อ
โอเค ขอบคุณสล่าลิขิตนักๆ เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วมีลูกมือเป๋นตุ๊บ
พอดีอาชีพ อันนี้มันเป๋นอาชีพเสริมนะครับอาชีพหลักผมเป๋นครู
ครับ
สอนโรงเรียนพระปริยัติครับ
อ๋อ ตี้ไหนครับ
ของสันป่าตองศึกษาครับ โรงเรียนสันป่าตองศึกษาพระปริยัติธรรม
อ๋อ
สอนพระสอนเณร อันนี้ก็เป๋นวิชาภูมิปัญญาครับ
ภูมิปัญญา
ช่าง 10 หมู่ของวัดศรีสุพรรณนะครับ
ครับ ตี้เปิ้นแต่ตี้เณรไปเฮียนด้วยกั๋นเนี่ยนะ ก็ว่า เอ๊ะ ผมหันมีลูกมือเป๋นเณรนี่เนาะ
ครับ พอดีผมเป๋นอาจ๋ารย์แล้วก็ อันนี้เป๋นเณรตี้แบบมีฝีมือเข้าขั้น
ครับ
เลยพาปามาดูงานศึกษาครับ เพราะว่าอนาคตเขาเนี่ยอาจจะได้มาเป๋นสล่า ครับ จะได้มีกิจการมีงานครับ เป๋นอาชีพเสริมตวย
โห นอกจากจะส่งเสริมศิลปะ ยังส่งเสริมลูกศิษย์ลูกหาอยู่เนาะ อันนี้ยัง ถ้าอยากฮู้ สมมุติว่าคนตี้สนใจ๋อยากเฮียนนี่ ก๋านปั้นนี่ไปตี้ไหนครับ
ไป เข้าไปตี้โรงเรียนเลยก็ได้ครับ
โรงเรียนเลยก็ได้
เพราะว่ามันจะสอนเรื่องปั้นสิงห์โดยตรง ก็คือจะฮู้ตั้งแต่กระบวนการทำเลย ตั้งแต่ทำฐานขึ้นมา แล้วก็จนสำเร็จเป๋นงานเลย
อ๋อ ครับ เอาละครับ เจ้าหมู่เจ้าจุม ตี้หันวิธีก๋านขึ้น เอาสิงห์ขึ้นแล้วเนาะ แล้วฮู้วิธีก๋านปั้น ปั้นจะใดเนาะ มีเคล็ดลับอย่างใดแล้วเนาะ ติดต่อตี้ไหนได้เนาะครับ
ครับ
เอาละครับ ขอบคุณสล่านักๆ เลยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม